ถ้าสมมติว่าให้นิยามว่าคุณเป็นผู้บริหารแบบไหน
อ๋อนี่ผมเป็นอย่างนี้เลยฮะก็คือเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลเลยเป็นอย่างนี้เลยจริงๆแล้วผมเชื่อว่าทีมงานผมเนี่ยทำงานในฟังก์ชันนั้นนะเก่งกว่าผมเยอะ
อือหือ
ไม่งั้นคงไม่จ้างเขามาไม่งั้นเราทำเองก็ได้ <laughs> เมื่อเราไว้ใจเขาแล้วเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องไว้ใจเขาจริงๆการลงไปแทรกแซงเรื่องงานของเขาเนี่ยมันทำให้เขาทำงานไม่ได้บอกว่าการบริหารทีมงานให้จำไว้สามคำมีคำว่า tight loose tight ก็คือแน่นหลวมแน่นอย่างนี้เนาะแน่นแรกนี่ก็คือว่าเวลาคุณกำหนดเป้าหมายเนี่ย คุณต้องชัดเจน loose นี่คือวิธีการ ก็คือว่า คุณไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ทำยังไงถ้าเกิดว่าทีมงานคุณดีพอเนี่ยคุณแค่บอกว่าคุณจะเอาอะไรเพราะเขาอาจจะมีวิธีการที่ดีกว่าคุณก็ได้เพราะว่าเขาควรจะต้องมีวิธีการที่เขาอยู่ในในใน field ฮะเขาต้องรู้เรื่องดีกว่าเราอยู่แล้วท้ายสุดท้ายคือวิธีการวัดผลนะฮะ
อือหือ
คือต้องตกลงกันก่อนเลยว่าเราจะวัดผลยังไงเพราะว่าถ้าไม่ตกลงกันก่อนเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยไอสิ่งที่เราให้เขาทำเนี่ยมันออกมาแล้วมันดีหรือไม่ดี
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ